มาสด้า 3 เทาแรมโบ้ ตัวท็อป ผ่อน 3,000 ขับกลับบ้านปีใหม่โกโก้ครับพี่น้อง เบิ่งรถเลย แต่งซิ่ง จัดทรงร่องรอก่อป้ายไทเทเนียมนะครับ ครอบเบรกแบมโบ แม็กซิ่ง ดิฟฟี่วัดบูธมีซันรูฟพร้อม สีเทานะครับผม โอ้โห ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน งามๆ ท่อซิ่งไทเทเนียม เครื่อง 2.0 เซ็นเซอร์รอบคัน พี่น้อง FC จ๋าเอาไปผ่อน 3,000 บาทนะครับ เบิ่งภายนงภายใน พวงมาลัย multifunction มีเครื่องเสียงอีก โอ้โห ตีแอมตีเดือนขยายเสียงครับ สับขยายเสียงเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ กุญแจจากรีโมทนะครับ จากคีย์เลสแปลงเป็นปุ่มพุชสตาร์ทปอด ภายในเบาะหนังทั้งคัน เอาเบิ่งของเครื่องจังหน่อย เออ มันเครื่องสิ่งเครื่องเบิ้ลตัดซับระเบิดปะโนโอ้ยมีหอดสั้นรูปูนยังเท่นะครับ อ้าว ดูห้องเครื่องมั่ง เครื่องเดิมครับผม เครื่องเดิมเครื่องสวยแต่ฝากระโปรงนะครับ มีการถอดเคมสีสติกเกอร์มอกฝากระโปรงเดิมนะจ๊ะ นี่อ้าวสำหรับใครหารถเก๋งแต่งซิ่งแต่งรอ แต่ว่าเครื่องเดิมไส้ในเดิมนะครับครับกลับบ้านปีใหม่นี่คือสิโก้ปันหยังเนาะงวดผ่อน3,000 ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะขวัญใจคนจน สวัสดีครับ